นายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนางภัทรานันท์ยังตรงนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีนายสัมพันธ์เดือนสิริรัตน์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานีว่าที่ร้อยตรีมนสง่าลีลาสง่างามหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ประเมินสถานการณ์และตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และวางกระสอบทรายโดยศูนย์ปภเขตสิบสามอุบลราชธานีได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดท่อสิบสองนิ้วเพื่อระบายน้ำออกจากชุมชนท่ากอไผ่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีได้รับผลกระทบเกิดสถานการณ์น้ำเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบริเวณที่ลุ่มต่ำบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของประชาชนจำนวนแปดอำเภอสามสิบห้าตำบลหนึ่งร้อยหกสิบหกหมู่บ้านชุมชน สี่พันสี่ร้อยสิบเจ็ด ครัวเรือนศูนย์พักพิงชั่วคราวเจ็ดจุดด้านการเกษตรด้านพืชได้รับผลกระทบแปดอำเภอได้แก่อำเภอม่วงสามสิบอำเภอวารินชำราบอำเภอเมืองอุบลราชธานีอำเภอเดชอุดมอำเภอตระการพืชผลอำเภอเหล่าเสือโก้กอำเภอดอนมดแดงและอำเภอเขื่องในจำนวนสามสิบสามตำบลหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าหมู่บ้าน สี่พันสองร้อยห้าสิบ ครัวเรือนพื้นที่การเกษตรคาดว่าจะเสียหาย สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ไร่ ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีได้ประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภัยแล้วจำนวนสองอำเภอได้แก่อำเภอม่วงสามสิบและอำเภอวารินชำราบ ทั้งนี้หากเกิดสถานการณ์ขึ้นในพื้นที่ให้ดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมทั้งรายงานกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานีทราบทางหมายเลขโทรศัพท์โทรสาร ศูนย์ สี่ ห้า สาม สี่ สี่ หก สาม ห้า ถึง เจ็ด
วันนี้ผมก็มาดูในส่วนของระดับน้ำนะครับ ตอนนี้สถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด สะพานเสรีประชาธิปไตยนะครับ เวลาประมาณ เอ่อเกือบเกือบสิบแปดนาฬิกาก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสองจุดหนึ่งแปด นะครับ ประมาณประมาณนี้นะครับ ซึ่ง เอ่อก็เป็นระดับระดับที่อยู่ในระดับธงแดงแล้วนะครับ ซึ่งก็มีผลกระทบกับชุมชน เอ่อลุ่มต่ำนะครับ ในหลายๆชุมชน ซึ่งเอ่อในพื้นที่ที่อยู่อาศัยนั้นก็กระทบในสองอำเภอด้วยกัน ก็คืออำเภอเมืองกับอำเภอวารินชำราบนะครับ ในจุดที่ ลุ่มต่ำเนี่ยก็มีการอพยพ เอ่อประชาชนไปแล้วเจ็ดจุดด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อชุมชนบางแดง ชุมชนเกตแก้วก็ตามนะครับ เอ่อหรือชุมชนทุ่ง เอ่อท่าบกมั่งนะครับ วันนี้ที่ผมมาดูเนี่ยก็คือชุมชนท่ากอไผ่ สองร้อยกว่าครัวเรือน แล้วก็มีการป้องกันโดยที่มีกระสอบทรายวางนะครับ เพื่อบล็อกบล็อกน้ำนะครับ แล้วก็มีการสูบน้ำ สูบน้ำออกโดยทางเครื่องสูบน้ำของทางศูนย์ปภเขตสิบสาม ซึ่งสามารถที่จะสูบได้ เอ่อ ชั่วโมงละประมาณ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีการสูบแล้วก็ จะมีช่วงจังหวะเครื่องพักบ้างนะครับ ก็คิดว่าน่าจะสู้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าหากน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ก็มีแผนในการที่จะมีแผนอพยพพี่น้องประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ อันนี้ก็จังหวัดได้เตรียมการ แล้วก็ช่วงนี้ก็มีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับ ให้ยกของขึ้นที่สูง แล้วก็ แล้วก็แจ้งหน่วยราชการต่างๆ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ เตรียมการนะครับ ในในส่วนของการอพยพ พี่น้องประชาชน แล้วก็เตรียมแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนครับ ในพื้นที่ลุ่มต่ำครับ ครับ ส่วนสถานการณ์พื้นที่เกษตรเนี่ยนะครับก็มีผลกระทบ แปด อำเภอแล้วครับก็เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ทางการเกษตร แล้วก็คงจะมีการ ได้สำรวจแล้วก็ให้ความช่วยเหลือกันต่อไปครับ
เราได้มีการประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติ
ครับก็ก็มีก็มีมีการประกาศแล้วครับ ในในอำเภอเมืองกับอำเภอวารินชำราบครับ ที่เป็นพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายในด้านที่อยู่อาศัยแล้วก็ อาจจะ คงจะประกาศต่อไปในส่วนของพื้นที่ด้านการเกษตรด้วยครับ